ก็วันนี้นะครับ แล้วก็จะมาสแกนเอกสารทั่วไปนะครับ ที่เราจะเจอกันในชีวิตประจำวันนะครับ ด้วยเครื่องสแกนเป็น Book Scan นะครับ Czur M สามพัน Pro นะครับ เราเข้ามาหน้าสแกนนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้โหมด Flat Single Page นะครับ ในการสแกนเอกสารทั่วไป ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Color นะครับ ตรงตัดปรับสีแล้วอยู่โหมด Color นะครับ เรามาดูในโหมด Single Page ครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ White Space for Round Corner of ไอ ดี นะครับ ก็คือจะเป็นโหมดของการสแกน ไอ ดี card บัตรนะครับผม บัตรประชาชนเนี่ยครับ นี่ อันนี้ครับตัวอย่างบัตรนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ บัตรเนี่ยช่วงมุมของเขานะครับ จะเป็นโค้งๆนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นบัตรสี่เหลี่ยม ตรงมุมไม่ได้ว่าเป็นมุมแหลมสี่เหลี่ยมเป๊ะนะครับผม ก็จะมีโค้งๆอยู่เล็กน้อย และถ้าสังเกตนะครับ เห็นเส้นสีส้มๆนี้ไหมครับผม เส้นสีส้มๆนี้มันก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่เขาพยายามจะจับวัตถุนะครับ ที่อยู่บนแท่นสแกนนะครับ สังเกตครับ อันนี้ผมเซ็นเซอร์ก็จับที่บัตรแหละ ตรงมุมเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันโค้งเนี่ย เราก็ต้องใช้ โหมด ไอ ดี card เนี่ยครับ เพื่อที่จะช่วย ตอนนี้ผมกดสแกนดูก่อน อันนี้ผมยังไม่ได้ติ๊กโหมด สแกนบัตรนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กโหมดสแกนบัตรดูซิว่าข้อแตกต่างจะเป็นยังไง นี่ผมก็สแกนอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ อ่าเอารูปมาเทียบกันนะครับ รูปด้านซ้ายนะครับ ก็คือรูปที่เราไม่ได้ติ๊กที่โหมดสแกน ไอ ดี card นะครับ หรือสแกนบัตรนี่เอง ตรงมุมด้านขวาเนี่ยครับ ช่วงมุมเนี่ยครับ ที่ได้กล่าวไป ข้างต้นนะครับ ว่าเขามีความโค้งเนี่ย ด้วย เซ็นเซอร์นะครับ ที่เขาจับเป็นสี่เหลี่ยม แบบว่าจะมีมุมเหลี่ยมๆนะครับ มันจะติดกับ มันจะเอ่อเมื่อกดสแกนเนี่ย เขาก็จะติด background มาด้วยนะครับ เป็นสีดำนะครับ เนี่ยถ้าเรามองมุมๆเนี่ย ส่วนด้านที่เราใช้นะครับ ตรงมุมนะครับ ด้านที่เราใช้โหมด ไอ ดี card เนี่ย ก็จะเป็นสีขาว เขาจะถมสีขาวมาให้นะครับ ซึ่งมันจะสะดวกต่อการนำไปปริ้น นะครับ มาออกเป็นเอกสารนะครับ ก็จะไม่มีมุมแหลมๆที่เป็นสีดำเนี่ยออกมาให้เราเห็นทำให้เอกสารสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ โหมด Adjust by Text นะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูเอกสารที่ผมจะเอามาลองทดสอบนะครับกับ Adjust by Text ก็คือสังเกตที่ ตัวหนังสือนะครับ คือ Adjust by Text เนี่ย ก็คือเขาจะ จับ ตัวอักษรนะครับ ให้ตั้งตรงอยู่เสมอ นะครับ โดยถ้าเราสแกนเอียง สแกนแนวนอนหรืออะไรก็ตามนะครับ เขาจะจับตัวอักษรให้ตั้งตรง ซึ่งอันนี้เป็นเอกสารที่เป็นแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูโหมด Adjust by Text นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติ๊กนะครับ แล้วก็เราลองเอาเอกสารไปแนวนอนดู สังเกตว่าสแกนออกมานะครับ เอกสารก็จะนอนปกตินะครับ นี้เราลองเอียงๆ อ่า เอกสารก็จะมาในแนวที่เราจัดตั้งนะครับ อ่า คราวนี้เรามาลองดูครับ กดโหมด Adjust by Text อ่า สแกนแบบเอียงเลย เขาก็จะพยายามนะครับ ที่จะตั้งเอกสารขึ้นมาตาม ตัวอักษรนะครับ ทำเอียงๆไปเลย อันนี้คือเอียงแบบ เฉียงลงมาเลยนะครับ ลองสแกนอีกทีนึง อ่า ตามคำแปลของโหมดเลยครับ Adjust by Text คือตรวจจับ ตัวตัวอักษรนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวอักษรตั้งตรงขึ้น ถัดมานะครับ Auto Page Mending นะครับ ก็คือเป็นการซ่อมกระดาษนะครับ การซ่อมกระดาษซ่อมยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ นี่คือเอกสารที่เราเอามาทดสอบนะครับ มีความเสียหายทำการฉีกที่มุมนะครับ ซ่อมกระดาษเนี่ยก็จะซ่อม กระดาษที่มีความแหว่งความบิ่นนะครับ ในตรงช่วงที่เป็นมุมของกระดาษนะครับ ช่วงที่เป็นขอบกระดาษ ถ้าเป็นตรงกลางเนี่ยครับไม่ได้นะครับ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ ก็จะซ่อมได้แต่ตรงมุมกระดาษ อย่างเราแม็ก เอกสารและดึงออกมาแล้วเอกสารขาดช่วงมุมนี้ครับ ก็จะพอซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าเขาซ่อมแบบไหนนะครับ แล้วก็ติ๊ก Auto Page Mending นะครับ แล้วก็ลองสแกนกันเลย เมื่อเราสแกนออกมาแล้วนะครับ นี่ สังเกตนะครับเขาจะพยายามเหมือนนำเอ่อ สีด้านข้างนะครับ ของตัวเอกสารเองเนี่ยมาถมนะครับ ในจุดที่มีความเสียหาย มีการฉีกขาดนะครับ ด้านบนเมื่อสักครู่นี้คือเป็นรอยใหญ่นะอาจจะไม่ดูซ่อมได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ก็ยังโอเคนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ด้านซ้ายนี่ก็ซ่อมได้ถือว่าดีเลยแบบว่าเนียนไม่ไม่เห็นเลยนะครับ ถัดมานะครับ Multi Target Paging นะครับ โหมดนี้เราต้องสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ Multi Target Paging ตอนนี้นะครับผมก็จะนำ บัตรนะครับ ต่างๆเอกสาร นะครับเป็นบัตรทั้งหมด หก ใบนะครับ มาเรียงให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ ที่ตัวเซ็นเซอร์สีเหลืองที่เขาพยายามจะจับนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์จับบัตรทั้งหมด โดยที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่อย่างเงี้ยครับ เป็นพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ที่เซ็นเซอร์จับเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่เมื่อเรากดสแกนนะครับ เขาจะนำสิ่งที่อยู่ในเซนเซอร์ทั้งหมดเนี่ยมา นี่ ผมกดสแกน เห็นไหมครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็น ก็จะนำภาพทั้งหมดในเซนเซอร์ครับออกมา เมื่อเราติ๊กที่ multi ครับ multi target นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะทำการตีกรอบครับ เซนเซอร์ก็จะตรวจจับเอกสารทั้งหมดที่อยู่บนแท่นสแกนนะครับ แล้วเราลองสแกนดู อ่า มาแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมาทีละแผ่นเลย ซึ่งสะดวกต่อการสแกนเอกสารพร้อมกันหลายๆแผ่น เป็นที่เป็นขนาดเล็กหรือขนาดที่พอที่จะนำมาวางบนแท่นสแกนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำเอกสารชิ้นอื่นนะครับ ที่เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ดู นี่อย่างนี้ ผมเอาลองเอากระดาษ เอ สี่ กับบัตรนะครับ สแกนพร้อมกัน ก็สามารถตรวจจับได้นะครับ ก็คือ สบายๆครับ โหมดนี้เผื่อจะตอบโจทย์กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ส่วนโหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือจริงๆแล้วโหมดสุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็นโหมดในการช่วยตรวจจับนะครับ ช่วยตรวจจับเอกสารนะครับ หรือช่วยทำให้เอกสารเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่ามันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นยังไง และถ้าไม่ติ๊กโหมดนี้เอกสารจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในโหมดเนี้ยทางซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยจะติ๊กมาเป็นจริงๆแล้วจะติ๊กมาเป็น default นะครับเขาจะติ๊กมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่เนี้ยเราจะมาลองดูกันว่าถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตนะครับ เอกสาร เอ สี่ ใบเนี้ยเซนเซอร์เนี่ยเขาตรวจจับไม่ได้ว่าไม่ได้ตรวจจับเป๊ะนะครับ จะมีขอบนะครับ ออกมานะครับ ล้นออกมา ถ้าหากเราไม่ได้กดโหมดที่ช่วยตรวจจับให้แม่นยำมากขึ้นอย่างเมื่อสักครู่นะครับ เรามาดูกันว่าถ้าสแกนออกมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าลองสแกนออกมาเห็นไหมครับ ด้านขวานะครับที่เซนเซอร์เขาจับเกินออกมาเนี่ยจะมีสีดำลักษณะคือนำพื้นหลังมาด้วยนะแต่เมื่อเรากดติ๊กการช่วย detect นะครับ ขึ้นมานี่เห็นไหมครับ เขาจะพยายามที่จะนำขอบเอกสารเนี่ยมาถมนะครับ ให้เอกสารเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นให้เอกสารดูดีดูสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ไม่มีขอบที่เป็นขอบสีดำจาก background พื้นหลังเลยนะครับ ก็ในโหมดต่างๆ สามารถติ๊กใช้พร้อมกันปรับใช้ได้ตามสะดวกตามที่พี่ๆเพื่อนๆจะทำได้เลยนะครับ จะใช้พร้อมกันก็ได้ หรือจะใช้ทีละโหมด สอง โหมดพร้อมกัน หนึ่ง โหมด ถึง สอง โหมดพร้อมกัน สาม โหมดพร้อมกันก็ได้นะครับผมนะครับ สวัสดีครับ